พี่เคยแบบเจอแบบจังๆไหมเคยไหม
จังๆไม่หรอกครับแต่คนที่เคยเจอจริงๆน่ะพอดีแกเสียชีวิตเมื่อเมื่อเดือนกว่าเองก็ถูกไฟช็อตคนนั้นน่ะแกจะค่อนข้างจะเก่งเรื่องแบบนี้ด้วย
เจอยังไงพี่
แกจะจะเล่าให้เก่ง
เจอยังไง
เขาเคยเห็นเนี่ยเขา แกอายุเยอะแล้วนะคนคนในพื้นที่ตรงนี้จริงๆเนี่ย
อ่า
คือญาติญาติผมนี่แหละแกเสียไปก่อน
เหรอ
ครับ
แต่แต่แต่พี่คิดว่าในกล้องวงจรปิดนี่มันคือผีเหรอ
ผมก็ไม่มั่นใจ
อ๋อพี่ก็ไม่มั่นใจ
ผมก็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 
อันอันอันนี้ที่ผมลงมาเนี่ย เอ่อ ถ้ามันมีจริงอ่ะมันจะเกิดอาการกับผมนะแต่ถ้าไม่มีไม่ใช่ว่าผมมาหักล้างความเชื่อพี่นะ
ครับ อ่า ครับผมได้ครับ
อันผมบอกว่าผมไม่ได้ลบหลู่ความเชื่อพี่หรอกแต่ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะแต่ถ้ามันมีพลังงานอย่างที่พี่คิดอ่ะ
ครับผม ครับ ครับ
ผมก็จะเกิดอาการนะแต่ถ้าไม่เกิดอาการ มันอาจจะสันนิษฐานได้หลายอย่างแต่ทีเนี้ย
ครับผม
ชาวบ้านเขาเนี่ยอาจจะมีความเชื่ออะไรอ่ะอันนั้นผมไม่รู้นะแต่ผมไม่ได้มาลบหลู่ความเชื่อเขา
ครับผม
แค่อยากจะมาสัมผัสว่ามันมีหรือไม่มี
ได้ครับยินดีเลยครับ ได้
นะ
ครับผมพิสูจน์ได้เลยครับ
พอดีผมอยู่ จันทบุรีไงพี่โทรไง
ครับ
ครับ
ที่แรกจะให้ผมวิดีโอคอล
ครับก็เลยไม่เอาก็เลยอยู่พอดีอ่าดีก็วันนี้ก็ได้
ใช่ไหม
ให้หมอปลาเจอกับพี่โดนจะได้แบบว่า
เออ เจอเลย คือบ้านหลังนี้ปกติพี่อยู่บ้านหลังหลังไงล่ะ
ผมอยู่หลังนี้ครับ
แต่เหตุเกิด
หลังนี้ผมซื้อที่ไว้แล้วพอดีแบ่งให้พี่เมียเขาซื้อต่อแล้วก็อยู่ตรงนั้น
อ๋อแต่เหตุการณ์เจอหลังนี้
ครับเนี่ยตรงหน้าที่ที่รถจอดนั่นนะฮะตรงท้ายรถนะ
ตรงตรงกล้องนะ
ครับ
แล้วพี่ไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
ผมไม่ได้ทำครับเดี๋ยวผมเปิดในโทรศัพท์ดูเพราะว่ากล้องมันบันทึกตัวนู้นนั่นตัวที่เห็นนะฮะ
อ๋อเปิดตอนทีกี่กี่ทุ่มอ่ะ
ตอนนั้นตีสองยี่สิบเก้านาทีที่เอา
พี่ตื่นทำบ้าตีสองก็หลับกันนะ
เอาอย่างนี้คือผมอะทำงานทั่วผมเดินทางไกลผมมีอาชีพทำความสะอาดต้นทุเรียนผมนัดกันคือว่าเราต้องวิ่งออกไปตีสีเนี่ยคือเราต้องเดินทางเพราะมันช่วงโควิด
อ๋อ อ๋อ ก็เลยตื่นตีสอง
ครับตื่นมาก็ลุกหุงข้าวอะไรเงี้ยเตรียมหุงข้าวหุงปลากันแล้วตีสามกว่าเนี่ยเราต้องเดินทางให้มันได้ตีสี่แล้วเราก็ออกถนนใหญ่กัน
อ๋อแล้วแล้วเจอดวงไฟ
คือนั่นเรา ครับคือแม่บ้านเนี่ยเขาขี้เกียจโทรปลุกลูกน้อง เลยเขาเปิดกล้องอะดูว่าขึ้นรถกันหรือยัง
อืม
แต่เปิดมาแล้วมันไม่ยังไม่มีใครขึ้น ครับยังไม่มีใครขึ้นเลยก็เนี่ยมาเห็นดวงไฟนี่แหละ
แต่ผมเห็นในคลิปมันก็ลอยไป มันไม่มีว่าบว่าบนะไม่มี
มันมันปรากฏช่วงไหนครับพี่ดนกล้องมันส่องมาทางฝั่งนี้มันมันปรากฏช่วง
อ่ะ ช่วงนู้นครับตรงนั้นช่วงต้องถามในบ้าน
ที่ออกไปตรงนู้น
แล้วพี่กลัวไหม
เขาจริง ก็ขนลุกเหมือนกันครับ
แล้วพี่ได้ออกมาดูไหม
ออกมาดูแต่ไม่เห็น
ไม่เห็น
ครับคือจริงๆอ่ะผมกลัวคนอ่ะขโมยทุเรียนหลาน
อ๋อความจริงเราไม่ได้กลัวผีกลัวคนขโมยทุเรียนเพราะผีถ้าจะขโมยทุเรียนมันคงจะแดกทุเรียนไม่ได้แต่ถ้าคนมันขโมยไปไล่เลย
ครับครับ ใช่ ครับ
อ๋อ
แต่ดูแล้วไฟฉายอ่ะมันไม่มีเพราะมันไม่มีสะท้อนส่งมาหาเรามาส่องมาทางนี้ไง นั่นแหละที่ผมมีตรงข้อสง
อ๋อโอเคอ่ะไหนไหนไหนลองลอง
เข้ามาพื้นที่แล้ว
จุดข้างหลัง
หมอปลาสัมผัสอะไรได้ไหมครับ
ยังเลยยังเลย สัมผัสได้แค่ความชุ่มชื้นเพราะฝนเพิ่งตกไป
ปกติถ้าเกิดพื้นที่ที่มีผีโพรงมีกระสือมีอะไรหมอปลาจะมีอาการยังไงครับถ้าเกิด
แบบที่เห็นเราเห็นในคลิปอะน้ำตาไหลหาวแล้วก็อ้วกแล้วก็อาเจียนนะครับ
อืม
แต่อันนี้คือ ยังไม่แต่กล้องตัวไหนมาจับนะ
นี่ครับกล้องอยู่ตรงเสานู้นครับ
ก็
ต้นไม้
กล้องตัวนี้แต่ว่ากล้องตัวนี้มันส่องมาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เนี่ยจุดที่เห็นเนี่ยคือตรงข้างหลัง
เนี่ย
ทางภาค
บริเวณนี้ใช่ไหม อืม อ๋อ
คือถ้าความของผมนะคือเขาพยายาม ความคิดของผมกับเมียน่ะคือเขาพยายามจะเข้าตรงนี้ นี่แหละครับ
เอาพยายามเข้าตรงนี้ขอโทษพยายามเข้าเข้าเข้า
พยายามจะเข้าไปบ้านแต่เหมือนจะเข้าไม่ได้ ครับ
เข้าไปทำไมคะ
คือถ้าเป็นความคิดตรงตรงบนบ้านนะเราก็กลัวเรื่องดวงวิญญาณ
อ๋อ
คือเหมือนกับว่าเข้าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ป้องกันอะไรอย่างงี้เปล่าผมเองนี่แหละเนี่ยก็ ก็พูดยากนะก็พูดถึงว่ามันก็คนคนมันจะต่อไป
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอดูสัมผัสแป๊บนึงนะ
ครับ
ครับ จากคลิปที่เห็นเนี่ยเป็นภาพที่เห็นจากกล้องวงจรปิดนะครับซึ่งเป็นลักษณะการถ่ายตอนกลางคืน ปกติแล้วกล้องวงจรปิดทุกชนิดจะเป็นระบบรังสีอินฟราเรดนะครับบริเวณหน้ากล้องจะมีการส่งรังสีอินฟราเรด ออกไปแล้วก็กระทบกับวัตถุที่อยู่ไกลๆแล้วก็สะท้อนกลับมา เพราะฉะนั้นเราจะเห็น ภาพลักษณะเป็นขาวดำถ้าเป็นกล้องวงจรปิดรุ่นเก่านะครับ แต่ถ้าเป็นกล้องอินฟราเรดรุ่นใหม่เนี่ยจะสามารถที่จะเห็นภาพสีได้ด้วย หรือว่าถ้าแสงน้อยกว่านั้นก็จะเห็นภาพสีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจุดขาวๆเนี่ยนะครับเป็นลักษณะปกติของการมีแมลง ไปรบกวนบริเวณหน้ากล้องวงจรปิด ก็จะเกิดการสะท้อนนะครับโดยรังสีอินฟราเรดจะยิงไปที่ตัวแมลงแล้วสะท้อนกลับมาที่เซ็นเซอร์ตัวรับของกล้องก็จะมองเป็นลักษณะจุดสีขาว ซึ่งเป็นภาพลวงตาเป็นลักษณะหลอกตา ของการ reflect แสงปกติ ซึ่งเกิดขึ้นทุกเคสลักษณะอย่างนี้ทั่วโลกนะครับแล้วก็ทุกคนก็จะดึงไปเรื่องของภูตผีปีศาจ ในเรื่องของไสยศาสตร์นะครับตรงนี้ไม่มีอะไรเลยครับง่ายๆสั้นๆ แมลงมากวนอยู่หน้ากล้องวงจรปิดที่มีระบบอินฟราเรดครับ
พอพี่เปิดมาปั๊บพี่ไม่เห็น ซึ่งในกลางคืนเนี่ยตาเราอ่ะมันไม่เห็นหรอก
ครับ
แต่กล้องมันจะจับ ความละเอียดของมากกว่าตาเราได้นั่นคือลักษณะของแมลงกลางคืนอ่ะ เพราะมันก็บินลักษณะนะแต่ถ้ามันเป็นแบบกระสืออย่างที่พี่คิดอ่ะ มันต้องมีแสงมันวาบแล้วก็ลอยวาบไปอ่ะ แต่นี่มันก็เป็นแสงนิ่งแค่ทิศทางของที่เขาจะบินนะพี่ แต่อันนี้ผมพยายามที่จะสื่อว่ามันมีหรือไม่แต่มันไม่เกิดอาการ
อืม ครับผม
แต่อันเนี้ย พี่สบายใจเถอะ ไม่ใช่ผี
ครับ ถามว่าเขาเคยมีเขาก็เล่าผ่านๆมาแต่ก็นี่ว่า เอายังไงล่ะคือ ของพวกนี้ผมจะไม่ไม่ไม่นั่นเลยถ้าถ้าเป็นพวกเมตตาธรรมดานี่เราเอาแล้วก็เกินกว่านั้นนะคือเราไม่
ครับ
ครับแต่เรื่องสีผึ้งน่ะก่อนเคยได้ยินอยู่
หมายถึงว่าทางทางไหนทางเรา
เพราะว่า ทางฝั่งเนี่ยฮะแต่มันนานแล้วมันเริ่มเสื่อมเสื่อมเสื่อมไป เสื่อมเสื่อมไปก็ คนก็เริ่มขาดความเชื่อมั่นกัน
ฮะ
ครับ
ตอนนี้ตามความเชื่อของเราเนี่ยจะเอาจะดำเนินการยังไงต่อหมอปลาก็บอกว่าไม่ใช่แล้วส่วนเรื่องทำบุญทำบุญอะไรเงี้ย
ก็ดีครับ ที่จริงผมตั้งใจจะทำบุญนั่นแหละถ้าเกิดมาเป็นอย่างนี้จริงเราก็ต้องขอขมาเราโทษเขา
อืม
เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะรู้บ้างรู้รู้เท่าไม่ถึงการเราก็ต้องขอโทษเขาแหละ ครับ
แต่ก็สบายใจขึ้นใช่ไหมครับ
บายใจครับคือถ้าแกมาเนี่ยผมก็ดีใจพอบอกว่าหมอปลามาเอออะไรอะไรที่จะนั่นมาก็ให้แก เฉลยมาเราก็รอฟังครับเราก็อยากรู้เพราะเราเองเราไม่สามารถที่จะมองเห็นตรงจุดนั้นได้ ครับ
โอเคพี่
ก็พูดง่ายๆก็กลัว <laughs> อยากให้เป็นสิ่งที่ดี
ตอนแต่ตอนนี้ความกลัวหายหายไปแล้วนะ
หายครับหายก็เดี๋ยววันพระแล้วฮะเดี๋ยวผมจะลองดูถ้าถ้าเกิดมันอะไรก็
ครับ